สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม แบบว่ารักษาสัตว์ครับ รักษาฟันของสัตว์นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มรักษาดีกว่า อ่ะ มาเร็วเจ้าจระเข้ รักษาไป โฆษณามาเดี๋ยวก่อน
โอเค อ้าว
นี่ไง โอ้โห
โอ้ my god
กอด
เฮ้ยทำไมอ้าปากได้ใหญ่มาก ใหญ่จริงอะทุกคน my god ทุกคนดูสิดูสิ
หรือว่าต้อง อ๋อ นี่ไง
my god คนบ้าอะไรกินกระดูกหมา
ไม่ใช่กระดูกหมา มันเป็นแบบโครงกระดูกเฉยๆ มันไม่ใช่กระดูกของหมา แล้วมันก็ไม่ใช่คนด้วย มันคือจระเข้ เดี๋ยวทำไมมัน
นี่ทุกคน
เดี๋ยว อ๋อ ต้องแปรงก่อน แล้วก็งง
ทำฟันแค่2คนก็ได้นะ
เดี๋ยวก่อนดิ แล้วก็อันนี้ใช่ไหม ไหน
โอ้ my god
ทำยังไงต่อ
ปากใหญ่มาก
อ๋อ คีบอันนี้ออก อ๋อ แล้วก็คีบกลางปลา แล้วก็มาขูด ขูด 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 หินปู
ได้ยินดิ
ก็
ชีส
ทำไงต่อเดี๋ยว
เกี่ยวดิ เกี่ยวได้ยังอ่ะ
ไม่ได้เกี่ยวมาเขาให้เอาไอ้เนี่ย มันทำยังไงอ่ะ อ๋อ
เย้
เสร็จแล้ว
อ๋อโตโยโยโย โอเค
มาเลยคนต่อไป ฮิปโปไหมฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัส
มัส
ตัวสีชมพูน่ารัก เด็กเก็ต้องเอาไปวาดแล้วแหละ น่ารักขนาดเนี้ย
คีบ โครงกระดูกคีบก้างปลาคีบเอ้ยมีลูกอมด้วย
โอ้
เอ้ย
โอ้
อ๋อ
ไม่ก้อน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  โอ้ไม่ก้อนโอ้โห
อะไร
อาปากจนปิดตาเลย
ไม่ใช่มันเป็นไอ้นี้เขาให้เรามา
โหฟันใหญ่จัง โอ้ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้ว
อ๋อมันเป็นแบบว่าเหล็กดัดฟันเหรอ
สวยอะพี่ฟันสวยจริง อยากใส่มั่งอะ เย้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เย้โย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 
โอ้
ปิดคลิปแล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้3 คนเลยเหรอ
ก็สามคน
หลังแกจะไม่ไหวอยู่แล้ว
ต่อไป เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
3 คนก็พอนะ
ปิดคลิปเลยปิดคลิป